สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ Nancy Beloved นะคะ ตอนนี้ Nancy อยู่กับโซดาบาร์บี้มาชิมมาการองนี่ฝีมือของโซดาบาร์บี้เองเลยนี่เห็นไหม
ตื่นเต้นมากมีความสุขมากรอให้เพื่อนแนนซี่ชิมเพราะว่า
ฝีมือนะคะ อ่าตั้งใจจะ
เป็นฝีมือของโซดาเลยวันนี้
นี่ โซดาบาร์บี้เนี่ยต้องตั้งใจมาให้แนนซี่เนี่ยชิมเลยนะเนี่ยเอามาให้ชิมหน่อยซิฝีมือของเธอเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เดี๋ยว ของฉัน ชิมแล้วพูดตรงๆเลยนะว่าอร่อยไหม
อ่ะ
กินไปเลย ว่าเป็นยังไง
อืม
เป็นไงมันนุ่มไหมอะไรยังไงเธอบอกตรงๆฉันตื่นเต้นมาก
อือหือ
ว่ามาเลยพูดมาไม่โอแมน
เฮ้ยมันอร่อยมาก
มันอร่อยมันไม่โกหกฉันบอกเขาไปสิ
อร่อยมากจริงๆไม่ได้โกหกมันหนึบแล้วมันแบบ
มันหนึบด้วย
มันนุ่มหนึบแล้วก็แบบ อืม
ไหนมา เอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
คือแบบว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะให้ดูก่อน คือคือเห็นมากระลองที่เป็นฝาข้างบนข้างล่างคือโซดาทำออกมาหนึบ คือหนึบแบบ นุ่มอ่ะละลายในปากแบบอร่อยจริงๆอ่ะ
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
อุ้ยอีกชิ้นนึงอีกชิ้น
มันจะได้ฟินมันจะได้ฟิน
เอาละนี่
มันจะได้บอกว่าถึงรสถึงชาตินี่ขนาดเพิ่งทำวันนี้นะจริงๆต้องให้เซ็ตตัวแล้วกินพรุ่งนี้แต่คือแบบเห็นไหมเดี๋ยวจะให้แม่กับป้าชิมเริ่มแม่น้องกุ้งทำอร่อยแก
อือหือ เก่งมากเลย
ทุกคนไม่ได้บอกว่าอร่อยนะไม่ได้โกหก
นี่เห็นไหมเธอเหมาะกับมาเป็นนางฟ้ามาการองจริงๆไม่ใช่ชิมแล้วก็แบบไอ้นั่นนะ คือแบบฝีมือสุดยอดอ่ะ
แต่กูชิมของพี่คนนี้พี่คนนี้ก็อร่อยว่ะ
ไหนพี่คนไหนมีพี่อีกคนหนึ่งเหรอ
ไม่ที่ว่าเขาเอามาแลกกับกูมันก็อร่อยเหมือนกันเราบุญสรุปเป็นยังไงวะไม่รู้แหละแต่รู้ว่าโซดาทำได้นะโซดาทำอร่อยแล้วก็ทรงออกมาก็โอเคน่ารักสวยอยู่
อ๋อ คือไม่ได้ว่ามาชมเพื่อนนะคือแบบจริงๆแล้วไม่
ทรงออกมาก็สวย
เป็นคนที่แบบไม่ได้ชมมันไม่อยากชมมันหรอกแต่จริงๆเนี่ยมันเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงคือมันมันทำอร่อยจริงๆอะ
อุ้ย ดีใจ อ่ะเห็นไหมคนเรา
ทำได้ไงอะ
คนเราทำได้ถ้าตั้งใจเห็นไหมแต่ว่าไม่รู้ว่ากลับไปบ้านจะทำได้แบบนี้หรือเปล่าเพราะอยู่ที่ครัวมันเหมือนมีอุปกรณ์ครบ
เออเนี่ย มันเหมาะมากเลยเหมาะกับเป็นนางฟ้ามากระลองมากเลยอื้อหือขอบอกเลย
เอาคาราเมลไหมใช่ไหมแอน confirm เห็นไหม
คนเป็นได้อร่อยมาก
ดีใจเย่กูฟินแล้ววันนี้กูฟินแล้วบอกว่าโอเคผ่านไปแล้วสองคนสำหรับเพื่อน
ไม่ได้เข้าข้างเพื่อนนะ
ไม่ได้เข้าข้างใช่ไหม
จริงๆกูไม่ได้เข้าข้างมึง
เห็นไหมทุกคนโซดาทำอร่อย
พูดเรื่องจริงอะ
บอกเพื่อนไปว่าเราไม่ได้ขายซะหน่อยเอ้ยอยากโชว์งานนะอยากให้รู้ว่าทำเป็นดีใจอะ
คือ
โอเค
โอเคนะ
ฟินละ ไปละ มีความสุขแล้วแค่นี้
เอามึงมึงเอา มึงมึงกด
ไหวปะ ไม่ไหวอะ